นักร้องหนุ่มดัง สร้างบ้านหรูให้พ่อแม่ รางวัลจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ อีกหนึ่งนักร้องหนุ่มที่ขยันแล้วก็เก่งมากๆ นุ๊ก ธนดล ศิริแวว เราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลายด้าน นุ๊กนั้นสานฝันตัวเองสำเร็จหลายด้าน ทั้งเรื่องดูแลครอบครัวให้สุขสบาย เป็นพระเอกภาพยนตร์ออกรถหรู ล่าสุดถึงเวลาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เป็นบ้านที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เพื่อครอบครัวในราคาเกือบเจ็ดหลัก นุ๊กได้โพสต์ว่า บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นจากความรักความฝันของนุ๊ก ถือว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษที่นุ๊กตั้งใจมอบให้กับพ่อแม่ สมจิตศิริแวว ภิรมยาศิริแวว เพราะไม่ค่อยมีเวลากลับมาหา มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา นุ๊กอยากให้บ้านหลังนี้เป็นตัวแทนของนุ๊ก บ้านหลังนี้สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ ขอบคุณความรักจากพี่สิงห์ พี่พี่ เอฟ ซี และก็ป้ายปายโอริโอ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคน ถือว่าทุกคนมีส่วนในการสร้างบ้านหลังนี้ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่เอาฤกษ์เอาชัย นุกก็ขอให้บ้านหลังนี้ร่มรื่นร่มเย็น อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีเงินทอง เฮงเฮงรวยรวย เย็นกายสบายใจ ทุกใดไม่มากล้ำกลาย ทั้งนี้ก็มีแฟนคลับส่งของขวัญขึ้นบ้านใหม่มาให้จำนวนมาก นุกก็ได้โพสต์ขอบคุณ ขอบคุณของขวัญขึ้นบ้านใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับ ขอบคุณทุกข้อความแสดงความยินดี ทั้งที่ส่งมาให้แล้วก็ที่โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน และที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ กำลังใจจากทุกคนที่มอบให้นุกมาตลอด ขอบคุณจากใจครับ